มา
ใครอะท้าใครอะ
อะไรนะที่จะได้ ถ่าย
โอเค
ยังไม่จบนะอย่าโอเคยังไม่ได้
ว่าไงเอา
สวยค่ะสวยค่ะทุกคนแค่ถ่ายกับย่าก็สวยแล้วอ่ะไม่รู้โดนขี้เป็ดไหมนะทะดันทะดัน
ลองดูลอง
ร้อนแล้วค่ะทุกคนมันเริ่มร้อนแล้วห่านอุ้ย คนขาคือแนนพาดูแนนบอกพิกัดไม่ถูกนะแค่พาชมบรรยากาศและบ้านเมือง
เอากระมังมาจากไหน
เขาก็เหมือนพวกเธอนั่นแหละไปถือมาขนมาให้หมดลูกไกส์ อู้สวัสดีตอนเช้าค่ะโคโล
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
น Guten Morgen เช้านี้เดี๋ยวจะพาไปเดินเที่ยวในสวนนะคะไม่รู้สวนไหนน้องๆจะพาไปกลับมาเราค่อยมาเปิดร้านค่ะ ถ้าใครแอบชอบคนบ้านไหนเขาจะทำแบบนี้นะคะเขาจะมีต้นไม้สีๆไม่ใช่ต้นไม้เขาไปตัดเป็นกิ่งมาแล้วเขาก็มีมาเนี่ยเหมือนผ้าป่าของเราเนี่ยติดเป็นสีๆถ้าแอบชอบคนบ้านนี้เราก็เอามาปักหน้าบ้านนี้ค่ะได้ทั้งคู่ค่ะถ้าหญิงแอบชอบชายหรือชายแอบชอบหญิงบ้านไหนก็คือเอาต้นไม้ไปปักเลยค่ะต้นแบบเนี้ยไปตัดกิ่งแล้วก็ใส่ผ้าสีผ้าป่ามามัดมัดมัดแล้วใส่ชื่อคนที่เราแอบชอบไว้นี้แดดดีค่ะ ตามร้านกาแฟเห็นด้านหลังไหมคะเขาก็จะออกมานั่งคนที่นี่เห็นแดดไม่ได้
ทำไมคะ
เขาชื่นชอบแดดค่ะ นานๆจะมีแดดทีนึง เห็นไหมคะทุกคนต้นที่แนนบอกมีหลายต้นเลย นี่ก็อีกต้นหนึ่งชื่ออะไรก็ไม่รู้อุ้ยนี่ไงนี่ไง อะไรก็ไม่รู้ บอกให้รู้ว่าฉันชอบเธอนะ บรรยากาศยามเช้าเช้ากี่โมงเช้า10 โมงเหรอ10 โมงเช้าแล้วเราตื่น ร้านนี้ยังไม่เปิดเลยพาเดินดูถนนในเมืองโคโลญเยอรมนีนะคะ
นั่งตรงนี้เลย
ค่ะทุกคน ดอกหญ้าข้างทางค่ะ สวย นะ นี่ค่ะ สวยจังเลยอ่ะ เป็นทุ่งเลยนะคะทุกคน เรายังเดินเข้าไม่ถึงในสวนนะคะเขาจะมีเนินมีต้นไม้ใหญ่ สวยเนาะสวยเนาะ อย่าเอาอย่าพึ่งไว้ขากลับก่อนเดี๋ยวมันเหี่ยว
เดี๋ยวเผื่อกลับทางอื่น
หน้านี้จะเป็นหน้าดอกไม้เหรอ หน้าร้อน
ใช่ครับผม
ต้นไม้ออกดอกเพียบเลยค่ะ นี่ก็ดอกอะไร ดอกอะไรอะไร ลมเย็นค่ะ เป็นทุ่งเขียวเลย
เตรียมนะ
เขาจะมาทานข้าวกันที่นี่เห็นไหมคะ จะมีเดี๋ยวสายๆอีกหน่อยเพราะเขาตื่นจะเต็มเลยนะคะ สนามหญ้าเนี้ย เป็ดมาอาบแดด เป็ดมาอาบแดดค่ะ จับไปหั่นสักตัวสิ ชอบดอกหญ้าที่เป็นทุ่งๆอย่างเงี้ยค่ะ ชอบจังเลย สวยจังเลย เขาก็จะมีน้ำตรงกลาง นี่ก็อีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน มันคือดอกอะไร ดอกน่ารักจังเลยเนี่ย
ยังไม่ถึงเป้าหมาย
เดินข้ามแล้วข้ามอีกถนน นี่ก็ร้านกาแฟ แต่เขาจะไม่พาเรานั่งร้านนี้ค่ะ จะพานั่งร้านไหนนะจ๊ะโต
เอาพี่อยากกินกาแฟแล้วเหรอ
ไม่เดินได้เดินได้เดินได้แล้วแต่
เขายังเดินถ่ายรูปไม่เสร็จ
คือเดินก่อนเลย
เขาเนี่ย เขาจ
ไม่พี่รัดตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ออกเดิน
ำตลาดจีนได้
ซุ้มสวยจังเลยค่ะทุกคนต้นไม้เขียวสองข้างทางเลย
เนี่ยจะพามาตรงนี้แหละครับคุณแนนคุณไม่เคยมาเห็นไหม
อะไรนะคุณจะพาฉันมาตรงนี้ใช่ไหม ไปดูต้นไม้ต้นนั้นค่ะดอกสวยมาก
พี่แนนหนูยังไม่เคยมาตอนมีดอกเลย
เออเนาะเนาะ
ปกติตรงนี้จะมีรถกาแฟของอิตาลีรถน่ารักน่ารักเล็กๆ
แล้ววันนี้ทำไมไม่มี
ก็น่าโตบอกจะพามากินแบบคันทรีให้พี่แนนนั่งเป็นรถกาแฟ
ก็ว่าจะมากินตรงนี้แหละ
เออ
น่ารัก
ดูค่ะทุกคนดอกอะไร เดี๋ยวนะให้ดูว่าเนี่ยเป็นดอกนี้ทั้งต้นก็คือแบบว่า มันจะเป็นสองข้างฝั่งแม่น้ำเลยนะคะ เดี๋ยวแนนจะถ่ายให้ดูตรงกลางทุกคนค่ะ
แต่เดี๋ยวเราโอเคครับแต่ว่า
โอ้ว้าว
ครบไงเซอร์ไพรส์ไหมครับ
โอ้ยสวยค่ะดอกไม้ โอ้ ไม่รู้ในกล้องมองเห็นไหมนะ แต่คือมันสวยมาก
อุ้ยแล้วอย่างนี้ถ้าผมพี่ไปยืนตรง
ค่ะดูสองข้างทางของคลองน้ำตรงนี้นะคะ ฝั่งโน้นก็จะเดินก็จะมีต้นไม้ที่แบบสองข้างขึ้นอย่างนี้เหมือนกัน ได้ยินเสียงนกไหมคะ Look at the flower flower
แนนไปนั่งบนกิ่งนู้น
เชิญ
โอ้สวย
สวยนะเป็นชั้นๆ
สวยมากเดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปนะ
เป็นปุยนะสัตว์
อุ้ยดอกไม้ฝั่งนั้นของสะพานเดี๋ยวต้องเดินถ่ายรูปไปทางนั้นค่ะเรนตันตัน สวยนะ ฉันรู้สึกฉันมาถึงเมืองนอกก็ตอนนี้แหละ ที่แนนทำคลิปเนี่ยคือจะไม่ได้รายละเอียดอะไรนะคะ แค่พาดูวิวดูบ้านเมืองเขาว่ามันสวยงาม คนพาดูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนั้นคือตรงไหน แต่รู้แค่ว่าเนี่ยคือเมืองโคโลนค่ะ ที่เยอรมนี
ก็มี
เห็นห่านไหมคะทุกคน สวยจังเลย เขามีเบบีด้วย วันมีแดดค่ะ อากาศดีๆ คนก็จะออกมาเดินมาวิ่ง แล้วก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยค่ะวันนี้ นี่ค่ะ บ้านเป็ดที่แท้ทรูอยู่กลางน้ำ หลบฝนหลบแดดได้ค่ะทุกคน จะให้กลางถึงไหนแขนนะเร็วๆทุกคนค่ะ
อ่านตัวเบลเลอร์เลย
ทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้ามันคือดีค่ะ มานอนถ่ายได้เลยตรงนี้
เดี๋ยวนะ
บอก
Nothing could shake me, but then you shook me.
พี่แนนพี่แนนสไปเดอร์แมน
You turned me right side up
อุ้ยป้าเขาว่าเรา
from being wrong side down.
เขาจะว่าเรา
สายตาเขาว่า
I couldn't be taken, but then you took me.
เจนนี่มา
You gave me words to write. You went and changed my sound.
ตืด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  ตืดตืดตืด
Now you're the song I wanna sing.
ระวังร่วง ระวังร่วง
You're the story I wanna tell.
เดินสวนเสร็จค่ะ เดี๋ยวเราก็เข้าในเมืองแถวนี้ เดี๋ยวไกด์หนุ่มของเราจะพาไปจิบชา ร้านมุมนี้น่านั่งเนาะ
ใช่ทั้งหมดทั้งสิ้น
คนเยอะค่ะร้านนี้เดี๋ยวแนนพาไปนั่งร้านนี้ไหม ฝั่งตรงข้ามค่ะทุกคนคนเยอะ แต่มันไม่มีแดด อยากนั่งที่มีแดด รถมารถมารถมา ส่วนมากเขาเวลาทานอาหารเช้าเขาค่ะ คนที่นี่ชอบแดด
มีหลายร้าน
ไปเหมือนมีร้านหน้าอีกร้านหน้าอีก
อันของบ้านเลย
ไม่ได้ไปสักร้านตึ้ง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 
ที่ร้านพี่ไป
โอ้ยนี่ต้นนี้สวยนะต้นอะไรอ่ะ
สวย
บ้านเหรอ
ไม่มันกึ่งดอกกึ่งใบนะพี่
ใช่ ใบเป็นดอกดอกเป็นใบ
ถ้าใครรู้
อ๋อแต่เป็นดอกโน่นโน่
พี่แนนก็บอกดิ
ไปเดินฝั่งนู้นดีกว่านะ
ออกแดดก็คือร้อน เข้าร่มก็คือหนาวนี่คือให้เดินดูรอบเมืองค่ะ
ไป
อธิบายไม่ถูกให้เดินดูบรรยากาศ ตอนนี้จะ 11 โมงแล้วเนาะ ร้านดอกไม้อีกแล้วค่ะทุกคนดิฉันชอบมากดอกนี่คือดอกไม้ดีค่ะทุกคน
ขวา
สวยมาก โอ้ย ดอกไม้สวยมาก
ถ่ายทำเลย
แถวนี้ร้านอาหารตอนเช้าเพียบเลย เดี๋ยวเดินไปมันจะยาวกับถนนเลย
หนุ่มขวามือผมเป็นไง ขวามือผมเป็นไง
ไหน
สุดยอด
เดี๋ยวเมื่อวานลูกค้าถล่มทลายนะหนูค้าคุณ
ร้านนั้นเราเคยเดินทะลุเข้าไปข้างหลังเขาด้วย ฉันกับเธอเจนนี่
รถไฟ
ร้านไอติมตรงนู้นไหมฝั่งนู้น
ร้านเยอะมากค่ะ ดูบรรยากาศนะคะทุกคนก็คือ ยาวเลยถนนเส้นนี้จะเป็นพวกอาหารเช้าอะค่ะ จะพานั่งร้านนี้ค่ะทุกคน
พักที่พักลุงพลและทะลุ
ชื่อร้านนอนนา มาตั้งไกลได้นอนนา นนหน้าเหรอ NONNA
หนีจากนาได้มานอนนา
เออ เขารู้เบ้าหน้าเราเขาให้เรามานั่งตรงนี้ ดูบรรยากาศค่ะ เราได้ตรงหัวมุมเลยค่ะ ตี เหนียว อันนี้คือ appetizer
เดี๋ยวพาพี่แนนไปละ
เดี๋ยวให้น้องเขาสั่งให้ทานค่ะ เอาที่มีอะโวคาโดนะจ๊ะของแนนได้green tea ค่ะ ชอบอากาศแล้วก็บรรยากาศร้านเขามา
อ๋อ
อุบัติเหตุ
โอ้ยร้อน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 มาก
น้ามาก็เป็นผู้
บรรยากาศที่ร้านนอนนา
เดี๋ยวจะไปอ่อม นะครับ
เดี๋ยวจะไปกินแกงอ่อมไก่ที่ร้าน วันนี้แม่ลูกค่ะทุกคน วันแม่แม่ลูกเขาทานข้าวกัน อร่อยอร่อยอร่อยนะแม่เนาะ
น้าพี่ของพี่
จ้า
นะ
วันนี้จัดหน้าร้านใหม่จ้ะทุกคน เอาไผ่มาลง โดยคุณแม่ หญิงแม่ วันนี้วันแม่ใช้แรงงานหญิงแม่ซะหน่อย
ใช้โดยไม่ต้องใช้หรอกถ้าแม่มาทุกทีแล้วก็
วันแห่งวันแม่
ไม่พี่แนนถ้าเขาไม่มาเขาบอกแม่ไม่มาใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะไปซื้อดอกไม้ค่ะ มาแซมข้างๆให้มันสวย
อยากไปวันนี้เลยนะไม่มีที่ขายนะ
No เขาไม่ open today นี่ได้โต๊ะทำงานสวยงามค่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อากาศดีมากเลยค่ะ
อากาศดีมากเนาะ
ต้นไผ่ไม้
มาตอนนี้กำลังดีกับปีนี้ได้อากาศดีค่ะทุกคนดูสิ โอ้ยมีความสุขวันนี้ได้แดดค่ะซูเปอร์ตรงนั้นเขาปิดวันหยุด แค่เดไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวถ่ายในตัวเมืองให้ดูอีก
จ้าสวัสดีจ้า
<laughs> มีอะไรให้ดูอีกเยอะแยะ <laughs>
เขาบอกเขาจะค่อยๆงัด
โอ้ยไกด์บอกจะค่อยๆงัดทีเด็ดมาให้ดูค่ะ
ค่อยๆถอดค่อยๆถอด
เดี๋ยวรอติดตามนะคะ เดี๋ยวแนนลงคลิปให้ดูเรื่อยๆ สั้นๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs> อีแขนสั้น <laughs> เออ เขาคุยให้ตัวหนอนขึ้นมาแล้วเขาก็ได้จิกกินเธอ
พี่เห็นนอน
ไม่มันจะเป็นดินอยู่ข้างล่างเขาเอาเท้าแบบ
อ๋อ
ขยุมขยุมให้ เป็นคุ้งขึ้นมา เขาคุ้นกับคนไงคะสวย อีกคนนึงไปไหนแล้วไม่รู้ เขาอยากลงมาแต่ฉันไม่ไปไหนไง